พี่ตุ๊กกี้มีลูกแก้ววิเศษอยู่ลูกแก้วลูกหนึ่งเบิ้งที่เห็นบนโรงเรียนนี่เห็นบ่
ครับ ใช่ครับเอ้ย
นี่เดี๋ยวมันใส
ไม่
ใส่ละ
คือเหี่ยวแต่เล็บ
เอากูไม่เอา
สร้างว่ะ
มันไม่เห็นลูกแก้วพี่
ขั้นแขวจะแต่ข้างล่างอะพี่น้อง คนบ้าคนบ่อรู้จักกันมือแรก มันหัวใส่หนูเสยไหม มันหยอกขนาดเดี๋ยวสิเปิดกระโปรงให้ว่า
โอ้โห
โอ้โห
เก่งจริงลองถีบพี่ดูถ้าพี่ล้มพี่ให้ถีบอีก
ครับ
พี่มีลูกแก้วเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆมีลูกแก้วลูกแก้ววิเศษหน่วยนี่
ครับ
โยนไปให้ไผผู้นั้นสิเต้น โยนไปให้ไผผู้นั้นสิเต้นห้ามเต้นซ้ำกัน
ครับครับ ครับ
ถ้าเต้นซ้ำกันจ่ายมา100พร้อม เอาแล้วมึงคิดทาเด้อ <laughs> กูโดดตัวงั้นเด็กน้อยละบัดนี้ กูได้หลายบาทแน่นอนมือนี่
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ว่าคุณหรือผมได้รับ
ไม่เอาไม่ออก
ห้ามซิมกัน พร้อม พร้อม ลูกแก้วมา เดี๋ยวมึงเด้อมันจะไปทางไหนเต้นท่า เต้นท่า
โอ้ย
<laughs> เอ้ยอยากเต้น <laughs> เออไม่ได้คิดอีหยังอยากเต้น
ผมกระถาอยู่มัน
ก็อยากเต้นไป
เฮ้ย
โยนมา
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้ตกใจถ้าเอ้ยตกใจไอ้สเปิดกระโปรงไอ้ขอโทษ
เอ้ย
ถ้าเอ้ยตกใจไอ้สเปิดกระโปรงไอ้ขอโทษ
ครับ
ไม่เป็นไหนมึงยากัน
เป็นจังไง
เอ้ยโต๊ดบ่
ตอนนี้ข้างหน้าก็ข้างหลังกินสับสนบ่ ขนาดเปิดข้างหน้าตัวว่าเอ้ยตด
มันหึ่น
เอาโยนมาค่ะ เตรียมตัว ไปที่ใครคนนั้นเต้นค่ะ ไป
เอาละ
บักต้นเร็ว
เอาไว้
เอาแม่
เอาแม่เร็วๆแม่ เออมึงนั่นละมึงนั่นละ ดี ไป เดี๋ยว บักฮามึงสัวอะไร สัว โอ้บักฮามึงสัวอะไรเหยียบมือหมู อย่าตัวบริเต้นอะไรเหยียบมือหมู โอ้บักเตบักซัว เอาไว้ ขอโทษเพื่อนก่อน
เออ
ขอโทษเพื่อนก่อนขอโทษเพื่อน
เออ